สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูหน่อไม้กันนะคะ เป็นหน่อไม้ไผ่ อันนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ก็พอดีเลยเกษตรที่จังหวัดอ่างทองส่งมาให้นะคะ ฝาก ส่งมาให้ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ นี่ หน่อกำลังสวยเลยนะคะ หน่อใหญ่น่ากินแล้วก็เป็นหน่อไม้ที่กินอร่อยมากนะคะสำหรับพันธุ์นี้ ก็ได้ชำไว้ หลายต้นเหมือนกันนะคะ พอดีเลย ไปอยู่เฝ้าลูกสาวนะคะ กลับมา หน่อไม้ที่ชำซอนะคะชำซอไว้ เสียหมดเลยนะคะ ตายหมดเลย เสียดายมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เนาะ ต้นไม้ ตายเดี๋ยวเราหาปลูกใหม่ ชำใหม่ได้นะคะ แต่ชีวิตคนเนาะ ชีวิตลูกทั้งคน เราก็ต้องไปอยู่ให้กำลังใจกันเนาะ นี่แหละคือ มนุษย์แม่นะคะ มนุษย์แม่ทำได้ทุกอย่าง นี่ค่ะหน่อสวยมากเลยนะคะ มนุษย์แม่เขาจะยอมทำได้ทุกอย่าง ทำเพื่อลูกได้หมดนะคะ ไม่เชื่อลองไปถามดู คนไหนที่เป็นมนุษย์แม่นะคะ รับรองได้เลย พฤติกรรมเหมือนกันหมดนะคะ เหนื่อยแค่ไหนไม่เป็นไร ขอให้ลูกปลอดภัยอย่างเดียว เอียบ เอีย บอกให้ คนงานมาเก็บเอาไปกิน สงสัยกอนี้คงไม่เดินมาแน่เลย เพราะว่ามีลำขึ้นยาวไปนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ขึ้นไปนู่นเลย ก็แสดงว่าเขาคงจะไม่ได้เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็ยังว่าเนาะ บางคนเขาก็กลัว เห็นป่ารกด้วย เยอะเลย หน่ออวบๆสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องทำ ต้องสงสัยจะต้องนึ่งไว้แน่เลย นี่กำลังหน่อกำลังขึ้นใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลย ลูกสาวก็ชอบกินมากๆเลย ตอนที่ไปนี่ก็ น่ากลัวหลายโลไปอยู่ ก็กินตลอดนะคะ เดี๋ยวแกงหน่อไม้สับ เดี๋ยว น้ำพริกกะปิ นี่อีก อันหนึ่งนะคะ อยู่ข้างใน หักแล้วดึงไม่ออกซะแล้ว อันนี้ก็สำหรับกอนี้นะคะ กอนี้กอเดียวนะคะ เป็นหน่อไม้ที่ชอบมากแล้วก็กินอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูหน่อกออื่นนะคะ วันนี้ก็เก็บมาแค่2กอนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ตก20หน่อนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ